ตอนนี้คือสังเกตที่ว่า valuation ที่เป็นพวกที่เป็นบริษัทใหญ่ๆ แล้วเป็นต้นน้ำของธุรกิจ AI อ่ะมันจะขึ้นมาหมดคนที่ทำ cloud business คนที่ทำเปิด data center แต่ผู้ใช้เนี่ยเริ่มมีประเด็นแล้วนะครับ อย่างเช่นเราเริ่มเห็น Amazon หุ้นลงมาแล้วนะครับตัว Facebook เองหรือ Meta เองก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ถ้าเขาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาใช้แล้วมันไม่ make profit มันก็จะตามไปถึงผู้ผลิตนั่นแหละว่าเออแล้วจะขายของให้ใคร ผมฟังคุณธานีเรื่องรถ อี วี มาตั้งแต่ตอนที่มันเริ่มต้นรถ อี วี ว่ามันต้องมาแน่นอน
ครับ
แล้วแล้วมันก็ถูกจริงนะครับว่ารถ อี วี มันมาแน่
ครับ
แต่วันนี้เราเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับว่ามันเริ่มมีปัญหาละ
ครับ
แต่แต่ถามว่ารถ อี วี ยังคงเป็นอนาคตไหมยังคงเป็นนะฮะอ่าแต่วันนี้เราก็จะเห็นว่ามันเริ่มมีบางบริษัทที่เริ่มไปต่อไม่ได้ มันเริ่มต้องเกิดการควบรวม มันเริ่มไม่สามารถเริ่มมีอุปสรรคในแง่ของการลงทุน หรือเริ่มชะลอการลงทุนแล้วเพราะมัน over investment เกินไป มันเหมือนถึงว่าทุกคนลุมเข้าไปในรถ อี วี หมดเหมือนทุกคนตอนนี้ลุมเข้าไปใน เอ ไอ ลุมเข้าไปในเทคโนโลยีมีบริษัทสตาร์ทอัพเกิดขึ้นมากมาย และยังสามารถที่จะทำธุรกิจได้กำไรจากสตาร์ทอัพอยู่เพราะทุกคนมันยัง enjoy กับชีวิตมันอยู่ คนที่ยังขาดทุนก็ยังลงทุนอยู่ไอ้คนที่ผู้ใช้ใช้ยังขาดทุนก็ยังใช้อยู่เพราะว่าถ้าฉันไม่ใช้ก็นั่งคิดอยู่ว่าฉันจะไม่ใช้มันก็ do or die ทุกคนก็พยายามทำตรงนี้ฮะมันก็เลยทำให้โอ้โห valuation ของบริษัทที่เป็นต้นน้ำเนี่ยมันขึ้นมาหมดเลยครับตอนนี้คือสังเกตที่ว่า valuation ที่เป็นพวกที่เป็นบริษัทใหญ่ๆแล้วเป็นต้นน้ำของธุรกิจ AI อ่ะมันจะขึ้นมาหมดคนที่ทำ cloud business คนที่ทำเปิด data center แต่ผู้ใช้อ่ะผู้ใช้ เอ ไอ ผู้ใช้ data center จริงๆที่เป็นผู้ใช้ไม่ใช่ผู้เช่านะครับอย่างพวกเดี๋ยวเราก็รู้อยู่ว่าอ่าพวก Microsoft พวกตัว Nvidia พวกนี้คือผู้ขาย แต่ผู้ใช้เนี่ยเริ่มมีประเด็นแล้วนะครับ อย่างเช่นเราเริ่มเห็น Amazon หุ้นลงมาแล้วนะครับ Amazon คือผู้ใช้ก็เริ่มมีปัญหาอีเวนต์แม้กระทั่งตัว Facebook เองหรือ Meta เองก็เริ่มมีปัญหาแล้วนะครับเขาเขาเขาคือผู้ใช้นะครับเขาไม่ใช่เป็นผู้ผลิต ผู้ใช้พวกนี้ครับถ้าเขาถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเขาใช้แล้วมันไม่ make profit นะครับมันก็จะทำไปถึงจะตามไปถึงผู้ผู้ผลิตนั่นแหละว่าเออแล้วคุณจะขายของให้ใคร มันมีอีกอันหนึ่งที่ที่ผมว่าจุดหนึ่งที่เราต้องคือมันไปได้ต่อนะครับแต่จะมีอยู่จุดหนึ่งที่เมื่อกี้ผมพูดไปว่าการลงทุนมันมากกว่าการบริโภค การลงทุนใน
ครับ
เอ ไอ มากกว่าการบริโภค แล้วทุกคนก็คิดเหมือนกันเลยครับคุณธานีแล้วพวกเราก็จริงๆคุณธานีอยู่กับผมกับผมมาอยู่ในในโลกนี้มาแล้วอยู่ในวงการธุรกิจมาคุณธานีนานกว่าผมแน่นอนนะครับสี่สิบปีหน้าผมสามสิบปีเนี่ยคือเราได้ยินคำว่า
ครับ ครับ อาอา
disruption กี่รอบแล้วฮะ
ไปเรื่อย ๆ ครับ เดี๋ยวก็ได้ยินเรื่อย ๆ ครับ
มันมีทุกวันฮะไอ้นั่นจะมาแทนคนไอ้นี่จะมาแทนคนไอ้นั่นจะมี <laughs> มันมาเรื่อยๆฮะแต่ถึงจุดหนึ่งมันจะมีจุด
เรื่อย ๆ <laughs> เออ เดี๋ยวไปเรื่อย อืม
equilibrium ครับว่ามันแทนได้ในระดับหนึ่งเพราะว่าสมมุติว่า เอ ไอ มันพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วหุ่นยนต์พัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็เอา เอ ไอ ไปใส่ใน robot ใช่ไหมครับอันนี้คือเจนสันหวงที่เขาเจนสันหวงที่เขาแค่บอกว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
เอ ไอ จะไปอยู่ในหุ่นยนต์แล้วหุ่นยนต์มันจะทำงานของตัวมันเองอ่ะอันนี้เข้าใจว่าเกิดขึ้นแน่แต่มันถึงจุดจุดหนึ่งว่าเอ้าแล้วถ้ามันแทนคนทุกหมดเลยเนี่ยแล้วทุกคนครึ่งหนึ่งในโลกนี้ตกงานแล้วใครจะเอาเงินที่ไหนมาใช้อ่ะ
ถูกต้อง ครับ อืม ใช่ ไม่มีรายได้
อืม ทุกคนไม่มีรายได้ ทุกคนไม่มีเงินใช้ ก็จะมีแต่คนรวย
อืม
แล้วคนรวยจะมีใคร คนจนเขาก็ไม่ซื้อของ แล้วคุณจะผลิตสินค้ามาเพื่อใคร แล้วไม่มีเงินแล้ว
หุ่นยนต์จะผลิตสินค้าให้ใคร
เอ่อ แล้ว Provident Fund มันจะมายังไงอะ ใครจะไปซื้อหุ้นอะ
อาใช่
อ่า กองทุน กบข. จะยังไงอะ แล้ว
ไม่มีใครเงินเก็บ
ทางนู้นเขา มันไม่มีเงิน เอ่อ เงินเก็บก็ไม่มีนะครับ ซ มันก็ไม่เกิดการลงทุน แล้วธนาคารจะอยู่ไปเพื่อ อะไร <chuckles> เอไอก่อนก็ได้ เพราะฉะนั้นถึงจุด
<laughs>
ๆ หนึ่งมันจะมี คือเหมือนสงครามที่คุณธานีถามผมว่ามันจะเกิดขึ้นไหม อ่า มัน มันเป็นไปได้ว่าคือจีน
<chuckles> มันรบกันเดี๋ยวก็เบื่อ เดี๋ยวก็หยุดรบ
มันรบกันเดี๋ยวก็เบื่อ แล้วเดี๋ยวมันก็จบ
<chuckles>
แต่มัน แต่มันเจ็บนะครับ แล้วก็ถามว่าจีนจะ
จำเจ็บแล้วจำ <chuckles> แล้วไม่รบแล้ว
จีนจะเอาไต้หวันไหม จีนยัง จีนเขายืนยันแน่นอน เขาประกาศ
โอ้โฮนานแล้วครับ
ลั่น ว่าเอาแน่นอน
เป็น ร้อย ปีแล้วครับว่าเรา รวมชาติ ๆ เออ
ต้องชัวร์นะครับ
วันไหนวันไหน
เพราะฉะนั้นปัญหานี้มันต้องเกิดแน่นอน แล้วมันเป็นความเสี่ยงที่อยู่บนไหนอะ มันอยู่บนที่สินทรัพย์ทุกสินทรัพย์มันขึ้นมาหมดเลย แล้วถ้ามันมีความเสี่ยงอันนี้เพียงนิดเดียวเนี่ย คนร่ำรวยพร้อมทิ้งสินทรัพย์เหล่านี้นะครับ
เออ เออ
แล้วไปถืออะไรที่ปลอดภัยที่สุดล่ะ
เออ เออ อา มันก็ไม่หนีทองคำอยู่แล้ว
ถูกครับ นั่นคือที่มาว่าทำไมทองคำทำ
อืม
New High
นั่นแหละ ก็คือความกลัวของคนก็จะทำให้ทุกคนมุ่งเข้าหาทองคำอะ แล้วก็ไอ้สง
ครับ
ก็จะเป็นตัวตัดสินแหละว่า ทองคำมีค่าจริง <chuckles> เงินก็จะหล่น หล่น <chuckles>
ทองคำมีค่าเมื่อถูกนำไปเปรียบเทียบกับสินทรัพย์อื่น มันไม่ได้มีค่าในตัวของมันเอง
ใช่ๆ
ถูกไหมครับ
ถูกๆ
ถ้าผมถือดอลลาร์ไม่ได้
อ
อ่า ผมก็ต้องหาที่ที่จะต้องถือ พอไปถือสกุลเงินอื่น
อืม
มันก็ไม่ได้รับความน่าเชื่อถือในระดับโลก
อื ม ๆ ๆ
มันก็เลยเหลือทองคำ แล้วคนรวยก็อาจจะ อาจจะ
อืม อืม
นำสินทรัพย์ส่วนหนึ่งไปซื้อ Cryptocurrency แต่ไม่ได้มองว่า Cryptocurrency เหมือนทองคำ แต่มอง Cryptocurrency ในมุมของ
อืม
ในมุมของการที่ผมสามารถเคลื่อนย้ายเงินของผมไปที่ไหนก็ได้ในโลก
ไปไหนได้ อา
อ่า ไม่ได้ ไม่ได้มองว่ามันเก็บมูลค่านะ ความรู้สึกของผมนะ มันเป็นเทา
ครับ
ๆ ของมันอยู่ว่า สมมุติถ้าผมซื้อบิตคอยน์แล้วผมก็เอามือถือเครื่องนี้ แล้วผม
อืม
ไปอยู่ต่าง คนรวยนะครับ ไปอยู่ต่างประเทศ
อืม
ผมสามารถใช้กระเป๋าเงินของ
อืม
Cryptocurrency เปลี่ยนเป็นเงินของสกุลเงินในประเทศนั้นได้ แล้วก็ใช้ได้ ถ้าผมจะต้องนั่น
อืม
แต่จริง ๆ สงครามเนี่ยผมก็ยังมองว่าประเทศไทยถ้าล่ำซำ แล้วถ้ามันเกิดสงครามจริง ๆ นะครับ ผมว่าประเทศไทยล่ำซำแล้วอาจจะได้ประโยชน์ก็ได้นะครับคุณธานี
อืม ใช่ ๆ ๆ ๆ ผมมองในแง่ดี ก็คือว่าประเทศไทยนี่แหละจะเป็นตัวที่ได้ประโยชน์
ครับ
อ ถ้าเราทำเป็น ต้องบอกว่าเราทำเป็นด้วยนะ <chuckles> ถ้าเราทำไม่เป็นเราก็เละ นะ เออ
<chuckles> คือผมไม่แน่ใจผมเข้าใจถูกหรือเปล่า ตอน ตอนช่วงสงครามโลกเนี่ย ครั้งที่ สอง ที่เกิดขึ้นมาเนี่ย ผมเข้าใจว่าน้ำ น้ำที่ได้รับความนิยมเนี่ยคือน้ำสับปะรด อ่า แล้วโรงงาน โรงงานผลิตน้ำสับปะรดของไทยเราเนี่ยรวยมาก แล้วหุ้นขึ้นกระฉูดมาก แล้วก็ฮิตมาอยู่ช่วงหนึ่ง
เออ
ตอนนี้ ตอนนี้เลิกฮิตแล้ว เพราะว่า
เออ
มันเป็นอาหารที่ให้พลังงานได้เร็วที่สุด
อ๋อ มีน้ำตาลนะ
มันมีน้ำตาลสูงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนั้นน้ำผลไม้ที่ได้รับความนิยมใน
อืม
ในสงครามเนี่ยคือน้ำสับปะรด แล้วตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นน้ำมะพร้าวหรือเปล่านะแต่
ครับๆอา
แต่ว่าประเทศที่ ประเทศที่เขารบกันน่ะครับ ถ้าเขาจะรบกันน่ะ
อืม
เขาจะไม่มีเวลามาผลิตสินค้าอาหารเกษตรหรอกครับ
เออ
มันก็อาจจะตกมาอยู่ที่เราก็ได้
นั่นคือ ประโยชน์ที่เราต้องรักษาให้ได้ ก็คือว่าทุกคนจะไม่มาทำลายเรา แล้วบอกว่าให้คุณผลิต <chuckles> ให้คุณผลิต นั่นแหละ เออ
เออ ผมยังมองว่า อะ อย่างธุรกิจ อย่างถ้าบ้านเราเนี่ย ธุรกิจที่ด้านอาหารเจ๋ง ๆจริง
อืม
ๆ แล้วส่งออกในระดับโลกได้ มีโลจิสติกส์ได้คือ
อืม
ซี พี เอฟ โรงงานที่จะมาเปิดในประเทศไทย
อืม
เขาไปเปิดที่อื่นไม่ได้ถูกไหมครับ ต้องมาเปิดที่ประเทศไทย
อะฮะ
ก็ต้องเป็นนิคมอุตสาหกรรม
อืม
ก็จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมอมตะกับนิคมอุตสาหกรรม
อืม อืม
ดับเบิลยู เอช เอ ที่แบบเอ่อ
อืม
ถ้าคุณต้องย้ายฐานกำลังการผลิตมา
อืม
แล้วผมมองไปถึงขนาดว่า เชื่อไหมครับว่าถ้ามีสงครามระหว่าง ระหว่างในเอเชียแปซิฟิกเนี่ย ประเทศไทยจะเป็นประเทศที่น่าจะมีคนย้ายเข้ามาอยู่นะครับ
เพราะอะไร?
เหมือนกับที่อิสราเอลเนี่ยเข้ามา เหมือนที่รัสเซียเข้ามา เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เวลาคุณย้ายเข้ามาแล้วคุณใช้ชีวิตได้ง่ายที่สุด
อ๋อ
ประเทศประชาชน nice ที่สุด ไม่ได้มีปัญหาการเมือง
อ๋อ อ๋อ
คนยูเครนกับคนรัสเซียเขาทะเลาะกันที่นู่นนะครับ แต่เขามากินเบียร์กันที่นี่นะครับ
เออ เออ ๆ เข้าใจ ก็คือเป็นประเทศที่สงบ
เออ แล้วแล้วคนไทยเราปรับตัวได้ดีนะครับแล้วที่สำคัญก็คือ
อืมอืม
facility ของเราคุณธานี มีใครประเทศไหนบ้างที่สามารถเข้าถึง healthcare ได้ง่ายบ้าน
อืม อืม
เท่าบ้านเรา มีอาหารการกินสบายได้เท่าบ้านเราที่พักอาศัยราคาไม่แพงเท่าบ้านเราอสังหาริมทรัพย์จะขายได้ดีขึ้นนะ
อืมอืม อืมอือ ๆ อืม อืม อืม
อืม
ก็ถือว่ามีคนได้ประโยชน์นะ สงครามถ้าเกิดมันไม่มีใครที่จะเสียหมดหรอก มันก็ต้องมีคนได้ ก็คือคนที่ปรับตัวเป็นนะครับ อยู่เป็น อ่า ก็หวังอย่างยิ่งว่าประเทศไทยคงจะเป็นคนนั้น
เศร้าไม่ถึงขนาดเศร้าขนาดนั้นนะครับเอ่อ
<chuckles>
ไทยเราคง คือผมขออย่างเดียวว่าไทยเราเขาไม่ได้อยู่ในวังวนของ แล้วผมก็เชื่อว่าไม่นะครับ เขาไม่อยู่ในวังวนของสงครามใหญ่
ครับ อา ต้องทำตัวให้เป็น
อะฮะใช่ครับ
อืม ใช่ ต้องไม่ พ เลือกข้าง แล้วก็อยู่แบบ อยู่ให้เป็น เย็นให้เป็น อย่าไปทะเลาะกับใคร เขมงเขมรก็อย่าไปรบกับเขา เราอยู่เฉย ๆ ดีกว่า <chuckles> ล่าสุด ล่าสุดก็ ป ประเทศไทยเราก็ไม่ ไม่ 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 ไม่มีเรื่องกับใครแล้วครับ เราสบายใจได้ เราเป็นคนมีรักสันติภาพ วันนี้ก็ได้รับความรู้ความเข้าใจจากคุณกวีมาก แล้วก็จริง ๆ อยากจะนัดคุณกวีอีกนะครับ ใน ใน ในฐานะที่เราก็อยู่ในวงการเดียวกันนะครับ แล้วก็มีโอกาสอยากจะให้เชิญมาร่วมรายการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในโรง เฉพาะเรื่อง วิเคราะห์เรื่องสงคราม วิเคราะห์เรื่องเศรษฐกิจสงครามเนี่ย ผมว่าคุณกวีพูด พูดเยอะเรื่องนี้ ผมได้ยินบ่อย ๆ แต่ว่าวันนี้ได้ฟังจริง ๆ แล้วก็เข้าใจเลยว่ารู้เบื้องหลังเยอะ <chuckles> นะอย่างงั้นเรียนเชิญล่วงหน้าเลยนะครับ
ครับ ได้ครับ ยินดีครับ
วันนี้กราบขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับ สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ดีบีซัวเถาเพื่อไม่พลาดคลิปที่น่าสนใจและรับชมคลิปใหม่ก่อนใคร